สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าว
Have a News Day เวลาเพลินข่าว
วันนี้นะคะอยู่กับเจน่า เจน่าเลนพาเมลี่ค่ะ
แล้วผมแบงค์ธนบัตรลิ้มธนสารครับ ตามข่าวสารพร้อมกันกับ Have a News Day ของเราวันนี้นะครับข่าวแรกวันนี้ไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ
ไปดูไร่เกษตรแบบผสมผสานของคุณแรม เชียงกาครับ คนนี้เนี่ยเขาเคยขาดทุนจากการทำนามาก่อน ในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี
ค่ะ
สี่สิบ นะครับคุณผู้ชม แต่เขาปรับความคิดชีวิตเขาเปลี่ยนทันที
อืม
ตอนนี้นะครับไร่ของเขากลายเป็นศูนย์เรียนรู้ และที่สำคัญไร่เกษตรแบบผสมผสานของเขาน่าสนใจมาก รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันครับ
ต้องอาศัยระยะเวลานานกว่า เจ็ด ปี นายแรม เชียงกาเกษตรกรตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี จึงประสบความสำเร็จจากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ในการปรับพื้นที่จากนาข้าวทั้งหมด เก้า ไร่ มาทำเกษตรแบบผสมผสาน ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และยังเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงด้วยค่ะ พี่แรมบอกว่าจากเดิมในพื้นที่ทำนาเป็นอาชีพหลัก และประสบปัญหาเรื่องราคาข้าวตกต่ำ ประกอบกับวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี สี่สิบ ทำให้รายได้ไม่เพียงพอ
ก็เลยมานึกว่าเอ๊ะถ้า เราจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้เก้าไร่ เนาะแต่ไม่ได้ทำนาปรับมาให้ลดจากการทำนาจากเก้าไร่มาเหลือสักสามไร่สี่ไร่ได้ไหมก็เลยมานึกถึงคำว่าทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าหรือพ่อหลวงเรา เลยไปดูไปศึกษาเขาบอกเออมีพื้นที่ดินเท่าไหร่แต่ให้จัดสรรเป็นสี่ส่วนด้วยกันแต่เรามีบ้านอยู่แล้วฝั่งโน้นสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ฝั่งโน้นอยู่แล้วมันก็เลยเริ่มตั้งแต่ขุดสระนะครับขุดสระนี้ประมาณสักปีสี่เจ็ดสี่แปดนะเริ่มต้นขุดสระเข้ามานะครับก็คือสามไร่จริงมันตอนนี้มันแปลงเป็นสองบ่อนะครับเราปีพศสองพันห้าสิบแปดนะครับท่านดรอาทิตย์นะครับก็มาบอกว่าเออสถานที่ตรงนี้มันเหมาะมันไม่ไกลจากกทมมันเหมาะกับการที่จะเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนิสิตนักศึกษา
พื้นที่ทั้งหมด เก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบหก ตารางวา แบ่งเป็นสัดส่วนพื้นที่ในการทำเกษตรออกเป็น สี่ ส่วน มีทั้งแหล่งน้ำนาข้าว พืชไร่พืชสวนที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ ในการดูแลพืชผักต่างๆ ยังนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการให้น้ำแบบอัจฉริยะทำให้การบริหารจัดการง่ายขึ้น โดยควบคุมผ่านทางระบบสมาร์ทโฟนค่ะ พี่แรมยังเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรทำนาหนองสาหร่ายค่ะ มีการจัดตั้งโรงเรียนชาวนา และเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้ ด้วยการรวมกลุ่มต่างๆ ทั้งกลุ่มพริกแกง กลุ่มปุ๋ยมูลไส้เดือน กลุ่มทองม้วน กลุ่มแปรรูปใบเตย กลุ่มทอผ้า และกลุ่มสานเส้นพลาสติก ซึ่งก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีค่ะ พี่แรมบอกว่ากว่าจะประสบความสำเร็จต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ทั้งคนในครอบครัวเงินทุนและเรื่องของการตลาด แต่ก็สามารถผ่านมาได้ สิ่งที่พี่แรมได้ไม่ใช่ตัวเงิน แต่คือความสุขและภาคีเครือข่ายค่ะ
ครับสิ่งที่เราทำนะครับมันไม่ถึงกับทำให้เรารวย แต่ก็ไม่ทำให้เราจน แต่มันมีรายได้เข้ามาในสู่ในตัวเราเนี่ยแทบจะทุกวันนะเมื่อวานนี้ก็ตัดมะพร้าวน้ำหอมนะครับไปสามร้อยลูกนะครับเราให้เขาตัดเองลูกละสิบบาทเราก็ได้ สามสี่พัน บาทนะครับเราต้องการกินปลาแล้วก็มีปลาต้องการกินหอยแล้วก็มีหอยนะครับเรากินข้าวสิ่งปลูกข้าวสิ่งที่เรากินไว้ก่อนถ้าเหลือค่อยขายนะครับผลไม้รากไม้มันก็ออกดอกออกผลตามฤดูกาลนะครับเรื่องเราปลูกเองเราไม่ได้ปลูกเป็นพืชเชิงเดี่ยวนะครับโดยเฉพาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไม้ผลเราก็ปลูกเราอยากกินอะไรก็ปลูกนั้นก่อนให้อย่างละสิบต้นสิบต้นมันก็ทยอยออกให้มานี่คือสิ่งได้แต่ที่จริงแล้วคือมันได้ด้วยความสุขนะครับที่เราได้แต่จะหวังว่าเป็นเงินเข้ามาเป็นแสนเป็นหมื่นอันนี้มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเราทำให้มันหมุนเวียนมันจะแต่มันมีรายได้ทุกวันไม่ขาดมือ
เรียกว่าเป็นผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง จนทำให้พี่แรมได้รับรางวัลมากมาย ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่าย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งก็เป็นแกนนำเกษตรกรที่ผลักดันให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งและเป็นชุมชนตัวอย่างค่ะ
การจะประสบความสำเร็จแบบคุณแรมเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคุณผู้ชมเพราะเขาก็ใช้เวลาถึงเจ็ดปีด้วยกันแต่ทันทีที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยังช่วยเหลือคนในท้องถิ่นให้มีอาชีพมีที่ทำกินแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายกย่องทีเดียวครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เห็นด้วยค่ะ น่ายกย่องมากๆเลยนะคะเอาละค่ะแบงค์จากเรื่องของการทำไร่ทำสวนนะคะ
ครับ
เราไปต่อกันที่เรื่องต่อไปกันเลยค่ะ เป็นเรื่องที่เจนน่าชอบมากๆ พอเดาได้ไหม
อืม เรื่องกิน
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ใช่
<laughs> ถ้าเจน่าชอบคือเรื่องกินชัวร์
<laughs> ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องของของกินนะคะ
ครับ
ถามแบงค์ดีกว่า แล้วก็ค่ะถามคุณผู้ชมที่บ้านด้วยนะคะว่าระหว่างเอ่อแบบชอบกินเค้กไหมอะ
อืมอืม ชอบชอบมาก
โอเค และชอบกินผัดกะเพราไหมคะ
โอ้โหอาหารโปรดเลยครับ
โอเค แต่ว่าถ้าให้เลือกล่ะคะว่าจะเลือกเค้กหรือว่าเลือกผัดกระเพรา
ต้องเลือกด้วยเหรอ
ต้องเลือกค่ะ
<laughs> ต้องเลือกไม่เลือกได้ไหมคุณผู้ชมอยากกินทั้งคู่ก็นี่ไงก็คาวตบหวานไง
อ่ะอ่ะ โอเคโอเค
อ่าได้ไหม
ไม่เลือกก็ได้ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะจะพาแบงค์แล้วก็คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ไปรู้จักกับเค้กกระเพราไข่ดาว
อืม
ใช่น่าสนใจนะ
มัน น่าสนใจแล้วมันเป็นได้จริงๆเหรอเดี๋ยวยังไงนะเค้กกับไข่ดาวเอ้ยกะเพราไข่ดาวอ๋อ
ใช่ ค่ะ สงสัยกันใช่ไหมคะ
สงสัยสงสัย
งั้นเราไปติดตามชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะไปกันที่จังหวัดชลบุรี
หลังเรียนรู้และก็ฝึกทำเค้กนานาชนิดออกมาขายได้สักพักหนึ่งแล้ว นางสาววรรณาเฟื่องพวงหรือว่าน้องส้มก็ทดลองนำเอาคัพเค้กของตัวเองไปสร้างสรรค์เป็นกระเพราคัพเค้กขายออนไลน์ ซึ่งก็มีทั้งร้านค้าและคนทั่วไปสั่งซื้อ เพราะว่าชอบในความแตกต่างของการนำเสนอสินค้าของหวานในรูปแบบของคาวค่ะ วันนาบอกว่าทำงานเป็นผู้ช่วยครูในโรงเรียนนานาชาติในเขตเมืองพัทยาค่ะ แต่ก็อยากจะลองทำเบเกอรี่ก็เลยเข้าไปศึกษาเรียนรู้จากสื่อต่างๆด้วยตัวเอง แล้วก็ฝึกทำแล้วก็ดัดแปลงสูตรขึ้นใหม่ จากนั้นก็นำไปให้เพื่อนๆได้ชิม เพื่อฟังความคิดเห็นแล้วก็นำมาปรับปรุง จนมีความมั่นใจและทำออกมาขาย ปัจจุบันก็มีลูกค้าสั่งทำวันละประมาณ สามสิบ กล่องค่ะ สำหรับส่วนประกอบที่ใช้ในการทำเค้กกระเพราก็เป็นการจัดวางส่วนประกอบต่างๆ ให้มีลักษณะคล้ายกับกระเพรา อย่างไข่ดาวก็จะทำมาจากวุ้นแล้วก็ครีม ส่วนเนื้อสัตว์ก็จะใช้คุกกี้บดผสมกับเยลลี่แดง จัดเสิร์ฟพร้อมกับน้ำปลาพริกที่ใช้คาราเมลแทนค่ะ แต่สำหรับใบกระเพราต้องใช้ใบสดแท้เพื่อแต่งให้ดูสวยงามค่ะ
เป็นยังไงแบงค์น่ากินไหมล่ะ
น่ากินมาก นี่กำลังตั้งใจดูอยู่คุณผู้ชมว่าเออทำไมมันเหมือนได้ขนาดนี้นะ
ค่ะ
เห็นแบบนี้ไอเดียดีๆเนี่ยใครเห็นก็ต้องชอบไหมอ่ะ
ใช่ ใช่จริงๆนะเจน่าคิดว่าอยากเสนอไอเดียนะคะทำแบบนี้หลายๆเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นเค้กอะไรนะไข่เจียวเค้กข้าวผัดเค้กพะแนงเค้กไก่ทอด
ครับ เดี๋ยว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 คือจะเอาทุกอย่างที่เป็นอาหารเลย
หิวค่ะหิว
เออดีถือว่าเป็นไอเดียดีนะครับลองดูกันละกันเผื่อเป็นไอเดียใหม่ๆสำหรับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของ Have a News Day เวลาเพลินข่าวของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชม ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับ รวมถึงเว็บไซต์ด้วย ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี
ค่ะและติดตามได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ALTV สี่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ALTV สี่ ส่งความคิดเห็นหรือข้อแนะนำมาได้นะคะที่อีเมล have a newsday at a l t v dot t v หรือว่าแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะที่ ไลน์ at ALTV สี่ ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย